สวัสดีค่ะ วันนี้ Katai Story จะพาเพื่อนๆไปดูเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของ Bonchi ซึ่งสามารถใช้ทำความสะอาดล้างรถ แอร์ และอื่นๆอีกมากมาย โดยวันนี้เราจะใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงทำความสะอาดมุ้งลวด และฉีดล้างคราบตะไคร่บนพื้นกันนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ นี่คือมุ้งลวดที่สกปรกนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมาทำความสะอาดมุ้งลวดกันค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ใสสะอาดมากๆเลย ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดคราบตะไคร่บนพื้นกันเลยจ้า ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการทำความสะอาดด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของ Bonchi ใช้งานง่าย ราคาประหยัด กระทัดรัด สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร สำหรับวันนี้ต่ายลาไปก่อน สวัสดีค่ะ